สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะแม่ใครที่ลุ้นในส่วนของภาษีทรัมป์ก็คงจะอารมณ์ลุ้นพอๆกับการลุ้นหวยเลยนะคะว่าจะออกที่กี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราได้เห็นแต่ละประเทศที่เขาปิดดีลกันไปแล้วเนี่ยอย่างล่าสุดฟิลิปปินส์ได้เกรดเดียวกับอินโดนีเซียที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ญี่ปุ่นนี่โอ้โหได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าแลกมากับอะไร แลกกับการเอาเงินไปลงทุนในสหรัฐเนี่ยถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะ ที่เราได้ยินก็คือเดี๋ยวจะลดภาษีเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประมาณหมื่นรายการ แต่มีอื่นๆอีกหรือไม่นะคะ ที่เราจะไปแลกกับเขา แล้วจะได้ถึงเกรดเท่าๆคนอื่นสักราวๆต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม หรือราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนบอกไม่หวังเลย น่าจะได้เท่าเดิมที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องคุยกับท่านนี้เลยค่ะ อดีตประธานผู้แทนการค้าไทย ท่านเกียรติ สิทธีอมร และอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกัน ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดี
สวัสดี
เกียรติครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
พี่สวัสดีครับ
หลังจากผมฟังคุณเกียรติแล้ว
ครับ
สองแมตช์
ครับ
ผมไม่เคยกังวลนอนหลับเลยมึงจะกี่เปอร์เซ็นต์กูก็ไม่สนใจ
โอ้
แล้วก็ไปบรรยายให้เพื่อนๆฟัง
<laughs> อ่า
ว่าเฮ้ยไม่เห็นกังวลเลยมันก็ชมไอ้ไอ้บานเฮ้ยมึงรู้เรื่องเยอะมาจากบอกกูศึกษาเอา <laughs> เรื่องอะไรจะยกความดีให้คุณเกียรติ
นี่
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ยินดีอยู่แล้ว
มันก็บอกว่าเฮ้ยเพิ่งเข้าใจ
อืม
แต่วันนี้จะถามคุณเกียรติเล่นสนุกสนุกความคิดของคุณเกียรติเนี่ยว่าเราจะโดนเท่าไหร่สิบ ยี่สิบ สามสิบเราจะโดนเท่าไหร่เราคิดกันเล่นๆเราไม่กังวลแล้วผู้รู้ไม่กังวลผู้ไม่รู้กังวลอ่า
อืม อืม
แล้วความจริงไม่อยากจะให้ข่าวร้ายนะ
อ่า
เหรอคะ
มันมีสิ่งที่ไม่ยอมพูดกันให้ชัด
อืม
อืม
ว่าไอ้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไรแน่
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ทราบนะฮะว่าสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเพิ่มเติมจากที่จ่ายอยู่เดิม
โอ้เอางั้นเลย
ที่
<laughs> ตายห่า
เช่นจ่ายสิบบวกไปสามสิบหก ยี่สิบ
แต่ละรายการมันมีภาษีนำเข้าที่ไม่เท่ากันใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ใช่
ครับ
อืม
แล้วเราก็ผมก็ทราบเรื่องนี้แต่ก็อยากให้โอกาสรัฐบาลเนี่ยอธิบายให้ชัด
อืม
ว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไง
อืม
ก็ไม่ชัดสักทีนะครับมาถึงจุดนี้ก็ต้องเอาให้กันให้ชัดทั้งหมดที่วิธีที่เขาคำนวณ
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่บรรณวิทย์ทราบไหมว่ามาจากไหน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ทราบเลยครับ
คุณแอนทราบไหม
อืม ที่เขาขาดดุลเราไหมคะ
เอาตัวเลขที่เขาขาดดุลไม่ใช่ปีที่แล้วนะปีก่อนหน้าปีหกหก
อืม
เอาตัวเลขค้าขายปีนั้นมา แล้วดูซิขาดดุลเท่าไหร่แล้วไปเทียบกับที่เรานำเข้าไปที่ประเทศเขาทั้งหมดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คำนวณออกมามันได้
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
คิดแบบง่ายๆงั้นผมอยากจะ
อืม
balance ให้มันสมดุลแล้วกันนะ
อืม
ให้การค้ามันสมดุล คนละครึ่ง
อืม
อ๋อ เลยออกมาที่ สามสิบหก
ออกมาที่ สามสิบหก
อืม
เขาใช้วิธีนี้กับทุกประเทศที่ที่เราเห็น
อืม
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่เข้าใจจุดนี้ก็จะไม่เข้าใจว่าที่มามันคืออะไร
เออแต่ละเลขที่
แล้วจะแก้ไม่ถูก
ที่ได้กันเนี่ยมาจากไหนยังไง
มาจากไหน นะครับ ทีนี้แต่เขาเองก็ไม่คงเส้นคงวา
อืม
ประเทศบราซิลโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
เออ
แล้วเขาบอกเฮ้ยเราน่ะขาดดุลกับคุณ
เออ
เอามาจากไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อื
เออ
ม
White House ทำเนียบขาวตอบไม่ได้นะฮะ
เออ
คุณทรัมป์ก็ไม่เคยตอบนะฮะ
<chuckles>
เออ
เห็นไหมฮะเขาคือเราก็มันก็เห็นเกมนี้แล้วว่า ใช้วิธีการบางอย่างในการที่คำนวณออกมาก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับแต่เราต้องทันเกม เราต้องรู้เกมเราต้องทันเกมนะครับแต่ณวันนี้
อืม อืม
แม้กระทั่งภาคเอกชนนะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงยังไม่ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบเลยว่ามันเป็นภาษีที่เติมเข้าไปอีก
อืม อืม
มันเป็นภาพคนละภาพ กับที่เคยคิดว่าโอ้รู้สึกจะเฉลี่ยคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือเวียดนามกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ต้องทำความเข้าใจก่อน นะฮะงั้นตอนนี้
ค่ะ
ถามว่ากระทรวงพาณิชย์ผมตรวจสอบกับกระทรวงพาณิชย์แล้วนะฮะตรงกันนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาพูดเอง
อืม อืม
แล้วขัดกับสิ่งที่กระทรวงรับทราบ ตรงกันนะฮะอันนี้คือบวกเพิ่ม
อืม
อืม
นะเพราะว่าอัตราภาษีของเรามีหลายแล้วเราค้าขายต่อกันเนี่ยเป็นหมื่นรายการ
อืม
มันอัตราภาษีมันเป็นกลุ่ม
อืม
ของสินค้าราคาไม่เท่ากัน
อืม อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำความเข้าใจก่อน นี่พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ทำไมเวียดนามตกใจนะฮะหลังที่ประกาศว่ามีดีลแล้วเนี่ย
อืม
เวียดนามเขานึกว่าเขาต้องจ่าย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ทรัมป์ประกาศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ความสับสนก็ยังมีแม้กระทั่งคนที่ไป ได้คิดว่าได้ดีลแล้วเนี่ย
อา
ประเทศจีนเอง
อืม
ที่เจรจาแล้วลดเท่าๆกันสองฝั่งเนี่ย
อา
ก็นึกว่าลดไปเป็นฐานเดียวกันแต่ไม่ใช่ฮะยังเป็นตัวเลขบวกเพิ่ม
อืม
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 ลดเป็นสิบคือบวกอีกสิบจากของเดิมที่มีอยู่
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับงั้นตรงนี้ทำความเข้าใจก่อนแล้วรัฐบาลมีหน้าที่ต้องชี้แจงเรื่องเหล่านี้
อืม
ให้เอกชน ชัดเจนมากเพราะไม่เช่นนั้นที่เอกชน
อืม
จะ เรียกร้องเป็นมาตรการช่วยเหลือยังไงเนี่ยมันจะมันจะได้รับผลกระทบ
อืม
มันจะไม่ตรงกับโจทย์นะครับเพราะถ้าโจทย์ผิดคำตอบก็ผิดนะครับอันนี้เรื่องแรก
อืม ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ย เขาก็ประกาศกันแล้วเกือบทุกช่องนะฮะยกเว้นช่องนี้
อ้าว
นะฮะเกือบทุกช่องบอกว่าเหมือนกับเอาคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์มาพูดต่อให้ฟัง
อ่า
ประธานาธิบดีบอกว่าจะเรียกเก็บภาษี จากประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนั้นในอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กรณีของประเทศไทย
อืม
เขาไม่ได้มาเก็บเรา เขาเก็บไอ้คนนำเข้า
อืม
อืม
ประเทศไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปจ่ายภาษีนำเข้า แต่สินค้าถ้ามาจากประเทศไทยแล้ว บริษัทที่นำเข้า จะไปใช้เป็นวัตถุดิบหรือไปใช้เป็นการบริโภคก็แล้วแต่ ก็ต้องบวกภาษีเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้น คนที่จ่ายภาษีคือใครฮะ
บริษัทที่นำเข้าเหรอคะ
บริษัทและประชาชนชาวอเมริกันทั้งสิ้น
อืม เพราะฉะนั้นคำถามที่ชาวบ้านถามกันเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องภาษีทรัมป์ก็คือ ฉัน ฉันลำบากอะไรจากเรื่องนี้
อ่า ลำบากตรงนี้ฮะ
อ่า
พอนำเข้าเขาไปบวกภาษีเพิ่ม แต่ไม่ได้เราเป็นคนจ่าย ตรงนี้ทำความเข้าใจซะก่อน คนนำเข้าเป็นคนจ่าย
อืม
นะครับ พอไปจ่ายเขาก็ส่งต่อให้ผู้บริโภคใช่ไหม
อ๋อเขาก็จะไปบวกเพิ่ม
เออแน่นอน
สินค้าก็แพงขึ้น
ใช่
พอสินค้าแพงขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะ แทนที่จะเคยใช้ร้อยหนึ่ง
อืม
ไม่ไหวแล้วมันแพง
อืม
ลดลงซะหน่อย
อืม
อืม
ผลที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยคือเช่นนี้
อืม
นั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเนี่ย บางกรณีถ้าเขาสามารถหาบางประเทศที่ สามารถนำเข้าไปสหรัฐและบวกภาษีแล้วยังถูกกว่าไทย เขาอาจจะเปลี่ยน
อืม
ไปประเทศเหล่านั้นก็ได้
อืม
อืม
แต่ตรงเนี้ย ในโลกนี้ยังไม่มีใครประเมินได้เลย
อืม
เพราะเราไม่เคยเปรียบเทียบว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่ซื้อจากไทยเนี่ย มันใคร
อืม
คราวที่แล้วที่ผมมาออกรายการนี้ผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังใช่ไหมครับ เราไม่ได้ชนกับเวียดนาม
เออ
ไอ้สิบรายการแรกไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวียดนามส่งเข้าไปสหรัฐเนี่ย มันเป็นสองรายการหลักเลยที่ประเทศไทยไม่ได้เคยส่งไปเลย Electrical Machinery คือเครื่องจักรไฟฟ้า
อืม
ไม่ใช่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนอย่างที่เราส่งไปนั้นคนละเรื่องละ
ค่ะ
ใช่ไหมครับงั้นตรงนี้เองเนี่ยผมว่ารัฐบาลไม่เคยชี้แจงให้ชัดนะ
อืม
อืม
แล้วมันน่ากังวลตรงที่ว่าผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับภาคเอกชนเนี่ย
อืม อืม
เขาไม่ทราบสักคนเลยนะฮะว่านี่เป็นการบวกเพิ่ม
อืม
อ้าว
แล้วพอบวกเพิ่มเนี่ยวิธีที่คุณจะรู้ว่าคุณ แพ้หรือชนะหรือจะเสียเปรียบใครเนี่ย คุณต้องไปดูภาษีนำเข้าของประเทศนั้นๆในรายการสินค้านั้นๆที่เข้าสหรัฐแล้วเปรียบเทียบกับประเทศไทยหลังจากที่บวกเพิ่มไปแล้ว
อืม
ณวันนี้ยังไม่รู้ฮะ ที่เราจะเปรียบเทียบได้ก็ที่ลงตัวไปแล้วก็คือเวียดนาม
อืม
อังกฤษ เท่านั้นเลยและเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีญี่ปุ่นเพิ่มเติมอินโดนีเซียเพิ่มเติม
อืม
มาเลเซียจะเพิ่มเติม
ค่ะ
ถูกไหมครับแค่นั้นเลย
อืม อืม แล้วก็ล่าสุดฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ นะก็แค่นั้นถูกไหมครับแต่เรายังเปรียบเทียบไม่ได้ถ้าไม่ได้รู้พื้นฐานของอัตราภาษีของแต่ละประเทศที่นำเข้าสหรัฐว่าเป็นอัตราเท่าไหร่
อืม
นะครับและผู้ผลิตเองอยู่ที่ไหนใช้วัตถุดิบจากไหนตอบไม่ได้เลยแล้วไอ้เรื่องแหล่งกำเนิดสินค้าฮะก็คือบอกว่าไอ้คุณอย่าไปแค่ส่งผ่านนะ
อันนี้ อา
จำได้ใช่ไหมฮะกรณีเวียดนามบอกส่งผ่านเนี่ย
ยุ่งเออ
ไม่ได้นะ
โอ้บวยหกหกสิบเออ
บวกอีก อ่าใช่ไหมฮะไอ้ส่งผ่านนี่เขาตามหลักของการค้าระหว่างประเทศเขาเรียกแหล่งกำเนิดสินค้าพิสูจน์แหล่งกำเนิดสินค้าถ้าผลิตในประเทศแล้วมีสัดส่วนของจากในประเทศเนี่ยเกิน
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นของอาเซียนเราก็บอกว่าอันนี้ถือว่าไม่ส่งผ่านนะ
อืม
แต่ของอเมริกาอะไรคือส่งผ่านไม่ส่งผ่านยังไม่ทราบนะฮะ
อืม
ยังไม่เคยเปิดเผยเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า
มันก็
มันเป็นหน้าที่ที่ต้องไปทำให้ชัดแล้วก็ชี้แจงแล้วพูดคุยกับภาคเอกชนให้ละเอียด
อืม มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่
โอ้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
เพราะเปรียบเทียบเราไปคิดแค่สามสิบหกนี่มันไม่ใช่มันผิดเลยนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องแรกที่อยากจะใช้โอกาสในรายการนี้ชี้แจงให้มันชัดๆนะครับ
ค่ะ อืม ทำความเข้าใจให้ตรงกัน
ตรงกันและเราไม่ได้เป็นคนจ่ายภาษีนะ
อืม
คนอเมริกัน
อืม
บริษัทอเมริกันเป็นคนจ่ายภาษีส่งต่อให้ประชาชนชาวอเมริกัน
อา เพียงแต่ถามว่าประชาชนคนไทยจะได้รับผลกระทบไหมเนี่ยก็ก็ได้
เพราะว่าเขาจะซื้อน้อยลงเพราะของมันแพงขึ้นง่ายๆแค่นี้เลย
อืม
อืม
ของแพงขึ้นซื้อน้อยลงของไม่จำเป็นไม่เอา
อืม เราก็เลี่ยงเสีย
แล้วก็ถ้าประเทศอื่นมันถูกกว่าก็ไปซื้อประเทศอื่นแค่นั้น
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ประเมินยังไม่ชัดเจนนะครับมันต้อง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 เอาหลักนี้ให้แม่นก่อน
ค่ะ
พอมาตอนนี้ที่เราฟังติดตามดูว่าไอ้คุณไปคุยถึงไหนแล้วตอนแรกแหมไปทั้งทีมใหญ่ได้พบใครก็ไม่รู้อะ
อืม
ไม่รัฐมนตรีคลังยังไม่ได้พบรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่ได้พบเออแม่งพบแมว
เออ เออ
<laughs>
<laughs> ซึ่งตรงเนี้ยมันก็
เขาเรียกยู เอสทีอาร์ ใช่ไหมคะ?
ก็ก็ ยู เอส ที อาร์ ฮะเป็นเหมือนกับสำนักงานผู้แทนการค้าของอเมริกา
อืม อือฮึ
รายงานตรงกับประธานาธิบดีก็เหมือนเหมือนรองประธานาธิบดีพูดง่ายๆ
อืม
นะครับทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเขาไปพบก็บอกว่ามันไม่สรุปไม่ได้ข้อยุติแล้วก็เปลี่ยนแผนแล้วก็มีข่าวบอกว่าจะให้เกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
เป็นศูนย์หมด
อา หมื่นรายการประมาณ
ก็ปกติผมค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะมันมันหมื่นรายการบวกลบอ่ะ
อืม
คุณจะให้ทั้งหมดเหรอ
<chuckles>
อืม
อันนี้ก็ไม่ชัดอีก
อืม
แล้วมันกระทบอะไรบ้างก็ไม่รู้อีก
อืม
นะคือคือผมว่าวิธีพูดอย่างนี้ปกติเนี่ยถ้าผมจะไปจะ เอฟ ที เอ กับใครก็แล้วแต่ซึ่งเคยทำ
ครับ
เราจะนั่ง list รายการกับกับภาคเอกชนเลย เฮ้ยรายการนี้เราจะไปอย่างนี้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 ถ้าตามกฎ ดับเบิลยู ที โอ มันทำได้ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับบางอันมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามอันนี้แล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่ทำได้แต่อันนี้เรายังไม่ชัดนะครับอันนี้ก็น่าน่ากังวลนิดนึงแต่มาถึงจุดนี้เห็นได้ชัดว่า
ค่ะ
สหรัฐพยายามจะเอากรณีที่ประเทศอื่นจบแล้ว มาเป็นตัวเร่งให้ประเทศที่ยังไม่จบ
อืม
ต้องกระตือรือร้นและวิ่งเข้าไปหาเขา
อืม
แล้วมันดูดีลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
อืม
ดูเหมือนว่า
อ๋อ ดูเหมือนว่า
แต่ยังสรุปไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็จะเห็นนะฮะว่าแลกกันอย่างอินโดนีเซียเนี่ยแลกด้วยการซื้อโบอิ้งนะ
เออโอ้
อืม
อ่า
โหห้าร้อยเอ้ยโอ้โหเยอะนะ เป็นร้อยลำอ่ะ
อืม
อืม
ในของเราเนี่ยเราเป็นลูกค้าโบอิ้งอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่ควรได้ favor เลยเหรอผมคิดว่าควร และจริงๆเนี่ย ผมก็ทราบมาว่าการบินไทยก็จะซื้ออีก ปีนี้ยังไม่ได้ออเดอร์เลย แต่
อืม
มีความต้องการที่จะใช้ในการปรับปรุง fleet หรือ จำนวนเครื่องบินลักษณะของเครื่องบิน นั้นตรงนี้เรามี ข้ออื่นๆที่สามารถพูดคุยกันได้ นะฮะในการเจรจาต่อรองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเน้นนะฮะ ต้องไม่กระทบกับอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่เราค้าขายกันอยู่กับประเทศอื่นๆทั้งโลก
ค่ะ
ถ้าไปทำอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้อย่างของเวียดนามเนี่ย สิ่งที่ไปตกลง ทันทีที่เราเห็นว่าข้อตกลงละเอียดคืออะไรเนี่ย เวียดนามเองก็อาจจะเจอการตอบโต้จากประเทศสมาชิกอื่นนะฮะ
อืม
ถ้าให้สหรัฐฝ่ายเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เกมนี้มันไม่ใช่เป็นเกมที่บอกว่าเฮ้ยพอได้ดีลแล้วจบนะฮะไม่จบ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทั้งโลกวันนี้พูดตรงกันเลยแล้วกังวลพอสมควรก็คือว่า เสร็จแล้วคุณเปลี่ยนใจอีกไหมเนี่ย
อืม
จบแล้วเนี่ยเปลี่ยนใจได้อีกนะ
เพราะคุณ เพราะคุณคุณเปลี่ยนใจตลอด
ใช่
ใช่ไหม
เออ
เป็นคนไม่คงเส้น
ครับ
ใช่
คงวา
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองนี่คือความเสี่ยงที่เราต้องต้องชัดเจน งั้นคำตอบที่สำคัญก็คือว่าแล้วณวันนี้มันคืออะไร
อืม
ที่คุณจะเดินไปเนี่ยในการพูดคุยนะฮะ แล้วเห็นหลังสุดที่เพิ่งประกาศออกมาก็บอกว่าจะมีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
อืม
ซึ่งที่ผมเคยพูดในรายการใช่ไหมครับ
อืมให้กับผู้ประกอบการ
บอกให้ ให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบแต่ดูให้ชัดก่อนว่าใคร
อืม
อืม
วันนี้ยังไม่ชัด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะเรายังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าดีลคืออะไรเราจะจบไหมด้วยแล้วประเทศอื่นเป็นยังไงต้องเปรียบเทียบ
<chuckles>
เห็นไหมครับก็ไม่ต้อง
อืม
อย่าใช้สติหน่อยครับคืออย่าไปตื่นเต้นแล้วไปเดินเกมตามเขาอันนี้จะทำให้เสียเปรียบ
อืม
นะฮะ แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ย เราต้องไม่ให้กระทบอย่างที่ผมว่าไม่ยอม ไป ยอม เงื่อนไขกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ใช่แต่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกระทบอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่ทำ นะครับ
แล้วเงื่อนไขที่ว่านอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับภาษีแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของความมั่นคงที่ว่าอาจจะมีดีลในการตั้งฐานทัพเรือ
ฐานทัพ ครับ
ที่ทัพละมุอันนี้ท่านเกียรติมองยังไงบ้างคะ
คือก่อนที่เข้ารายการเนี่ยนะฮะยังคุยกับท่านบรรณวิทย์เลย
ครับ
ในฐานะ นายทหาร
ทหารเรือเก่า <chuckles>
เราบอกว่ารบกันวันนี้มันไม่ต้องมีกองกำลังนั่งอยู่ใกล้แล้วอ่ะ
อืมอืม
คือผมกำลังแค่รู้สึกว่าที่เราพูดกันไปเองเนี่ยหลายฝ่ายในประเทศเนี่ยมันเป็นข้อมูลโบราณมากอ่ะ
อื
อืม
ม
คือเมื่อก่อนนี่ใช่ครับ แต่วันนี้ ผมว่าเขาแล่นเรือมาในน่านน้ำสากลเนี่ย มันยิงได้ทุกอย่างในโลกนี้แล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
มัน
แต่
ใช่
ประชิดได้หมดแล้วอ่ะ
ใช่ฮะ
อาจอยากจะคุมหรืออาจอยากแสดงความเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะว่าประเทศนี้ดีต่อเรานะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่ชัดๆนะฮะเขา กังวลกับอิทธิพลของประเทศจีนในภูมิภาคนี้
อืม
ก็กังวลได้ครับแต่คนในภูมิภาคนี้ก็ไปเดินเกมตามเขาทั้งหมดก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับภูมิภาคและประเทศ
อืม
ในภูมิภาคนี้ ดีที่สุดก็คือคุณอยากจะแข่งกัน ว่าใครกล้ามเนื้อใหญ่กว่าเนี่ย แข่งกันเองแล้วกัน เราไม่ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยเล่นเกม นะครับแต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับภูมิภาคและเป็นประโยชน์กับประเทศ ก็ทำได้ฮะแต่ไม่ใช่เพราะทำกับรายหนึ่งแล้วกระทบกับอีกรายหนึ่งไอ้อย่างนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมกำลังกังวลที่ว่าที่พูดกันเยอะแยะ ในวงการข่าว ผมก็ไม่รู้ว่ากรองขนาดไหน นะครับแต่แค่รู้สึกว่า น่าจะเป็นข่าวเก่ามาก เพราะเดี๋ยวนี้การรบกันมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปหมดนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องไซเบอร์ซะเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าต้องการใกล้ประชิดตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันพิสัยไกลเนี่ย
อืม
มันอยู่ในวิสัยที่แล่นเรือไปที่ไหนก็ ก็ได้หมดนะครับ นะครับเรือรบนะครับนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามัน ต้อง รัฐบาลมีหน้าที่บอกให้ชัดนะ
อืม
ว่าสิ่งที่เขาอยากได้มันคืออะไร แล้วเราให้ได้หรือไม่ได้เพราะอะไร แล้วมันเป็นประโยชน์อย่างไร
ถ้าอยู่ระหว่างการเจรจาอาจจะไม่สามารถออกมาพูดทั้งหมดได้ไหมคะ
ก็ไม่ควรครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ไม่ควรแต่ข่าวก็เดี๋ยวนี้นักข่าวหลายสำนักนี่ก็ไปไกลมากฮะพยายามจะแย่งกัน
อืม
นำเสนอข่าวซึ่ง บางครั้งก็ไม่เป็นคุณนะฮะ
อืม
กับกับประเทศก็ไม่เป็นไรฮะมันก็โลกนี้โลกเสรีก็เป็นอย่างนี้
อืม
ทีเนี้ย ผมก็คิดว่าในเมื่อเราเห็นแล้ว ว่าดีลมันไม่ใช่แบบว่าค้าสินค้าก็ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วจริงๆมันก็คือดูเรื่องการลงทุนในประเทศเขาด้วย
อา
ดูเรื่อง supply chain ด้วยดูเรื่องวัตถุดิบด้วย
อืม อือฮึ
บางครั้งเห็นไหมฮะพอเปิดให้นำเข้าวัตถุดิบที่เขาใช้ไปผลิตต่อ ก็โอนอ่อนผ่อนตาม ก็ได้
อืม
แล้วก็ลดอัตราไปก็ได้ ของประเทศไทยมีหลายรายการครับ
อืม
ที่ผมคิดว่าสามารถที่จะใช้ในการเจรจาได้ แล้วเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
อืม
นะครับ แต่บางเรื่องมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน อย่างเช่น สินค้าเกษตรที่เป็น จี เอ็ม โอ เงี้ย ถ้าวันนี้ประเทศไทยรับ จี เอ็ม โอ กับสหรัฐเนี่ยเราก็ขายทั้งโลกที่เหลือไม่ได้ เพราะโลกที่เหลือเขาบอกเขาไม่เอา
อืม
จี เอ็ม โอ
เช่น ไอ้ข้าวโพดนี่ใช่ไหมคะ?
ถ้าเป็น จี เอ็ม โอ นะผลไม้ที่เป็น
อืม
จี เอ็ม โอ ก็คือตัดแต่งพันธุกรรม พอตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ย
อืม
ค่ายยุโรปก็บอกว่าคุณยังไม่พิสูจน์เลยว่ามันปลอดภัยนะ ถ้าไม่ปลอดไม่พิสูจน์ว่าปลอดภัยก็คือยังไม่บริโภคนั้นถ้าประเทศไหนมีฐานผลิต ก็จะไม่ซื้อจากประเทศนั้นเลย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแล้วต้องอธิบาย คืออธิบายเขาเข้าใจไหมเข้าใจฮะ เขารับได้ไหมผมเชื่อว่ารับได้
ค่ะ
แต่มีหลายเรื่องที่เราสามารถที่จะใช้ในการเจรจาแล้วเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
อืม
โดยไม่ต้องให้ทั้งหมดนะ
อืม
ไม่ใช่เพราะเขาใหญ่แล้วต้องให้
อือฮึ
แต่มันมีหลักที่จะให้ได้หรือให้ไม่ได้
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าเขารับฟังก็เข้าใจได้
ค่ะ
แต่เขาเป็นคนประเภทเล่นเปิดเกมรุกอย่างแรงที่สุด
อือฮึ
เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตกใจแล้วต้องเสนอข้อเสนอที่ดีที่สุด
อา Great deal for ยู เอส ไม่ใช่ us
ถูกต้อง
<chuckles>
ถูกต้องเลย for ยู เอส ไม่ใช่ us นะฮะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง
อืม
แต่ คำตอบสุดท้ายก็มีนะ จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ เป็นประเทศแรกและ ประเทศเดียวหลายสิบปีเนี่ยที่มีสนธิสัญญาไมตรีกับสหรัฐ ในภูมิภาคนี้ ที่บันทราบดี ตั้งแต่สงครามยุคสงครามเวียดนาม
โอ้โหเรานี่เอาอาวุธอเมริกันมาใช้ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วไปคิดทีหลังเขาเรียก เอฟ เอ็ม เอส
อืม
Foreign Military Sales
นั้นเรามีสนธิสัญญาไมตรีความสัมพันธ์พิเศษ ธุรกิจก็มี คุณแอนเป็นคนอเมริกันมาตั้งบริษัทในไทย ได้รับข้อยกเว้นฮะ
อืม
จากพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวต้องออกใบรับรองอย่างเดียว
อืม
เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ กรรมการเป็นต่างชาติได้หมดเลย
โอ้
นะครับไทยไปลงทุนที่เขาได้หมดเลยเหมือนกัน
อืม
นั้นตรงนี้เองเนี่ย นี่แย้มให้เห็นแล้วนะครับว่าคำตอบมันมี
อืม
ว่าถ้าประเทศไทยรู้จักฉลาดในการเจรจา
อือฮึ
ช่องตรงนั้นนะฮะ ทำให้เราเจรจา เป็นเรื่องเป็นราวและสอดคล้องกับองค์การการค้าโลก กติกาขององค์การการค้าโลกได้
อืม
โดยไม่ต้องเสียหายกับอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าที่เรามีอยู่
อา ท้ายที่สุดณวันนี้เนี่ยที่จากข้อมูลทั้งหมดที่ท่านเกียรติได้รับมาเนี่ยค่ะ คาดการณ์ว่าเราจะจะอยู่ที่ตรงไหนคะ บางคนบอกเหมือนเดิม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่าน่าจะได้สัก ยี่สิบ บางคนบอกไม่เกิน ยี่สิบ หรอก มุมท่านเกียรติคิดว่า
ไม่ชอบเป็นนักเดา
เอา
ไม่ชอบเป็นหมอดู
อืม
แต่ถ้าวันนี้เราออกมาน้อยกว่าเอ่อมากกว่าหลายประเทศที่ประกาศออกมา
อ๋อ
แสดงว่าเราเก่งไม่พอ
เออ
อืม
นะครับแต่ถ้ามีเหตุผลที่ดีมาว่ากันไม่เป็นไร
ครับ
แต่ณวันนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อีกประการหนึ่งสุดท้ายเลย สิ่งที่ควรจะทำเร่งด่วนอะยังไม่เห็นเป็นนโยบายเร่งด่วนเลย วันนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะต้องหาตลาดสำรองแล้ว ยังไม่มีเลยฮะ
เห็นมีกระแสบอกว่าไม่ง่ายในการที่จะไปหา
ใครทำไม่เป็นมาถามผมผมยินดีบอกคุณ
เออเออ
เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันมีรายได้จากประเทศใหม่แห่งใหม่แหล่งใหม่นะฮะสินค้าเดิมไปประเทศใหม่ตลาดใหม่นะครับแสนห้าหมื่นล้านนะครับผมใช้งบประมาณในการตอนนั้นใช้งบประมาณทั้งหมดคืองบประมาณการเดินทางเท่านั้นเองฮะไม่ถึงสามสิบล้านพี่เพื่อสร้างรายได้แสนกว่าล้าน
อืม อืม อืม
ทำได้ครับ
น่า
ทำได้ครับ
ที่บอกว่าไม่ง่ายเนี่ย แต่สำหรับท่านเกียรติเนี่ย
ใช่ฮะ มันก็ไม่ได้ยากจนเกินเกินกว่าที่จะทำได้แต่ยังไม่เห็นในแผนทำเลยไงอันเนี้ยมันจะยากเพราะมันไม่เห็นในแผน
ได้ เออ อ่า อืม คือยังไม่เริ่มก้าวนับหนึ่ง
สิบมาตรการเร่งด่วนของกระทรวงพาณิชย์เจ้ากระทรวงคนใหม่ไม่มีเรื่องนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ฮะฝากเลยฮะต้องคุยละเอียดกับภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบชัดเจนนะครับซึ่งพอจะประเมินได้ว่าเป็นใครบ้างแล้วต้องถามเขาว่าเขาต้องการอะไรไม่ใช่อย่าทำตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่รู้ดีแล้วไปจัดให้เองทั้งทั้งที่ไม่ตรงกับปัญหาไม่ตรงโจทย์นะครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ามาดูเรื่องของทุ่นระเบิดกันบ้างนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ